มังสองสา
สวัสดีค่ะ
มค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่รายการสไตล์กันกันค่ะเย่
เอ๊ะน้องแต่งตัวอะไรคะเนี่ย
แต่งกลัวบ้าบอมั้งค่ะ
ไม่ใช
ตอนนี้เราแต่งไอ้เครื่องซีฟอยู่มั้ง
่ อ๋อ อุปกรณ์ safety ค่ะ
ข้อศอกหนูเล็ก
น้องอูอูอันนี้อะไรนะ
โลโล
ซื้อมาหลายปีมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบสองล้อหนูเลยไม่ค่อยได้เล่นก็เพราะว่ามันทรงตัวยาก
แต่ปีนี้ ใช่แต่ปีนี้น้องกล้าค่ะ
เฮ้ย
ถ้าเราจะเบรกเราใช้ตรงล้อด้าน เราใช้ตรงข้างหน้า นะคะ เพราะว่าถ้าเวลาที่เราจะให้ล้อลื่น เราต้องทรงตัวค่ะ หัดทรงตัวก่อนนะคะ วันนี้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันกันด้วยค่ะ
ได้นิดนึง ถ้าหนูล้มหนูไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวอุปกรณ์
ค่ะ
safety มัน
มีอุปกรณ์ safety ใช่ไหมคะ
กัน
มีอุปกรณ์ป้องกัน
จนหนูแบบว่าขยับตัวนะคะ
ค่ะ ไปได้อีกค่ะ ไปได้อีก ไปร่มๆก็ได้
ถ้าหนูล้มยังไงหนูก็ไม่ค่อยได้เจ็บ แต่มันต้องเบรกตรงนี้
เก็บคองอเข่าค่ะ สู้ๆนะคะ
มันจะไม่เหมือนไอพวกที่มันเป็นแบบว่าสี่ล้อมันจะเป็น
ค่ะ สองล้อจะทรงตัวยากนิดนึงนะคะ
สองล้อยากมาก
ค่ะ ค่อยๆไปค่ะลูก ค่อยๆหัดเดินค่ะ หัดเดินไปก่อน ช่วงแรกๆที่เราจะฝึกสองล้อต้องหัดเดินค่ะ เดินไปตรงนู้นก่อนค่ะ ไป ร่ม
อุ้ยแป๊บนึงนะคะมันหลุด
ๆ อ้าว ไม่ว่าแม่ใส่แน่นแล้วนะคะ
เริ่มได้ค่ะ
ไปตรงนู้นได้ค่ะ
อุ้ย
ลองดูลองดู
เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะถ้าเราไปตรงที่แบบว่าที่มันไม่ขรุขระมันจะเป็นแบบนี้ มันจะแบบนี้เลยให้เราจับไปก่อน มันจะลื่นแบบว่ามันจะถลายไปเองเลย ต้องเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากแล้ว
ค่ะ ลองฝึกเดินก่อนนะคะ
โห
วันนี้ไม่ต้องรีบค่ะ ฝึกเดินก่อน
โอ้ย
ทรงตัวค่ะ ฝึกการทรงตัว
หนูปั่นจักรยานเป็นแล้วแต่เล่นมันไม่เคยก็เคย
ลองดูเลยค่ะลูก กิจกรรมวันหยุด
เรื่องที่หนู
ถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยก็
เบรก
เบรกด้านหน้า วันนี้ก็เวลาประมาณสัก8 โมงได้ แดดก็โอ้เปรี้ยงเลยค่ะ หน้าหนาวแน่ๆแท้ๆเลยนะคะนี่ ไปค่ะ ไปทางนู้นได้อีกร่มๆหน่อย
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะไปเอาหมวกก็ได้นะคะ
ได้ ไม่เป็นไร
แป๊บนึง
ตรงนี้โอเคอยู่
อุปกรณ์หนูมันหลวมนิดนึง เฮ้ย
ค่ะ ไปทางนู้นได้ค่ะ ดูถนนด้วยนะคะ ดูข้างหน้าด้วย พี่ขันกันสู้สู้
มันจะกระโดด
น้องกันกันสู้สู้ อันนี้จะเป็นตรงทางลงนะคะ ของหมู่บ้าน
ถ้าถึงจะไปตรงนู้นมันอันตราย
ตรงนู้นมันจะลื่นทางเขาจะเรียบนิดนึงค่ะไปตรงนู้นก็ได้ค่ะ ค่อยๆไป
แต่ อย่า อุ้ยทำไมมัน
แต่ตรงโซนบ้านเรากับบ้านลุง
หลวมหลวมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวดึงได้นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะทุกคน
รวมทั้งสองข้างเลย
อนุญาตนะคะ น้องบอกว่าหลวม ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วแต่ข้างนี้ไม่ดี ตอนนี้เจ็บไปหมดแล้วค่ะ ไม่เคยใส่ เพิ่งมาเคยใส่
ป้ากัญญาคะ ไป ฝึกค่ะ ฝึกก่อน ไปดิ
น่ากลัวหวาดเสียว แต่ไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์เสริม
ทรงตัวไปค่ะ สู้ๆลูก
ตอนนี้ต้องใส่
เอ๊ะทำไมมันถึงจะได้หลวมนะคะเนี่ย เอ๊ะหลวมหลวมหลวม
หลวมอยู่แล้ว
มามีดูสิ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน
เนี่ย
EP ต่อไปนะคะ
มัน โอเคค่ะ